เนี่ยพบกับช่วงผีไทย
เฮ้ยผีไทยเหรอ วันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญคุณเจนยานทิพย์ครับผม
อยู่บ้านเล็กเด้ออยู่บ้านเล็ก
เฮ้ย ทำไมกูได้ยินเสียงมันกับมันเป็นตัวอันนี้วะ ตัวคัตเตอร์
ตัวโซ่ใช่ไหม
ตัวคัตเตอร์เฮ้ยเปิดประตูดิเปิดประตูดิ
เออ
โอ๊ยค้างวะ
มันขึ้นมาแล้วคัตเตอร์ขึ้นมาแล้วคัตเตอร์ชุดเต็มคัตเตอร์ชุดเต็มขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยกูนึกว่าเล่นเกมอะไรกูไม่เลยเปิดกล่อง ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ระวังคัตเตอร์ชุดเต็ม
เหี้ย
เออเจอแล้วเจอแล้วทำประตูก่อนแล้วกูไม่ทันได้เปิดประตู อ๋อ
กูเปิดแล้วกูเปิดอยู่กูเปิดอยู่
กูเปิดประตูไปหลายที่ละ
มันอยู่บ้านเล็กนะเจ๊มันอยู่บ้านเล็ก
มาเลยเหรอได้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 เดี๋ยวพี่ เปิดกล่องทองแป๊บนึง
เฮ้ยใครมายงมายะอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เอาไปหมดดิ อย่างกับโดนถ่ายรูปมาก่อน
ขาวไปหมด
อืม
ขาวจั๊วะเลยเหรอ
เดินลงล่างอ่ะเดินลงล่าง
โดนไปสาม
ไม่เห็นกู กูแล้ว
อ่ะเฮ้อ
มันจะเล่นกูเอาแล้วที
อ๋อมันไม่ไล่กูอ่ะมันไม่ไล่ใครวะ
ไล่กูดีขนาด
มันอยู่แถวบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านหลังเนี้ย
อยู่บ้านเนื้อเหรอ
เหี้ยมันไล่กู
สวยสวย
อย่าเพิ่งเด้อ
สวยสวยสวยกูปักทูบแป๊บหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห ต้องมาหากูเลย
<laughs>
ต้องมาหากูเลย
เปิดกล่องอยู่ต้นไอ้โดนเสียบฟรีเลยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไปดีครับ
โอ้มึงอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูเล่นเอง
นี
เอ้ย่
เสียตีเขาจะเล่นเองอะครับ
เอ้
เสียตีเขาจะเล่นเองอะ
ย
เขาอยากเล่นเลยนะ
เขาว่าแค่นี้ไม่ขนามือพี่เลย
โอ้ยมันเสียบแล้วเสียบแล้วเสียบตูดแล้วจุ๊จุ๊จุ๊
โอ้72 72ไปดิ
เรียบร้อย
72ไปหนึ่งสเต็ป
มาแล้ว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  โอ้ยมันรู้ว่ะมันรู้ทันว่ะมันรู้ทันว่ะเฮ้ยเฮ้ยเรารู้ทันได้ไงวะ
ไม่เจอเครื่องเลย
ติมยาอยู่นี่นะ
เอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวก็บอก
เออมันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้ว มันเล่นกูแล้ววะ
ไม่ไหวก็บอกไหวไง
ไม่มีใครเปิดกล่องทองเลยเหรอ
เฮ้ยเออ
หากองทองไม่เจอเลย
มา เฮ้ย
กูเจอหลายอันแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันจะล่อกูจะได้เลยวะเพื่อน
ติม
มันจะล่อกูจะได้เลยวะ
มานี่เดี๋ยวมานี่มานี่มา
เดี๋ยวตามติด
เออได้ใครวะได้ใครวะ มาได้เจคนแล้วมาได้เจคนโอ้ติมเหรอ
กู โอ้ย
ปิดตู้ปิดตู้อ้าวปิดตู้ขาตัวเอง
เอา มีขังตัวเองเอ้ยขังตัวเองไอ้สัตว์ ไม่นะอย่าทำอย่างนี้สิ
ทีนี้เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ไปเข้าห้องนี้ไปห้องนี้ไปเข้าห้องนี้ไป
มันเป็นทริคใหม่หรือเปล่า
เอา
เป็นทริคใหม่หรือเปล่า
มันมีน้ำอยู่อะที่
เพื่อโดนเสียบแล้ว
เรียบร้อย
มันชอบกดตัว F ไงไอ้สัตว์กูติด
แตกไปหนึ่ง
ติด <laughs> ติด เนี่ยเราอย่าเล่นบ่อยนะเล่นบ่อยก็เป็นอย่างนี้นะเห็นไหม
เฮ้ยเจ็ดสิบสองเข้าตู้ไป72เข้าตู้ไป72เข้าตู้ไป
อยู่ไหนวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มียาว8 เมตรมียาว8 เมตร มียาว8
เดี๋ยวอีก
เมตรมียาว8 เมตร
บักแล้วอ่ะ
มียาว8 เมตรมียาว8 เมตร
เป็นนะจ๊ะ 40 แล้วจ้ะเฮ้ยโดนเลย
เฮ้ยโอ้โหมันติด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 
โอ้เรียบร้อยนะครับ
ทั้งวันอะวิ่งกับกูตรงเนี้ยโอ้ยเฮ้ยรู้เหรอรู้เหรอทำเป็นรู้ดีเหรอ
ว่าเรียบร้อย
ไหวไหมไหวไหม
ตื่นแล้ว
ตื่นเลย
ทำไมตื่นมา มันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ย
ทำเป็นรู้ดีเหรอทำเป็นรู้ดีเหรอ
อ๋อมันปรับ
โอ้ย เฮ้ยเขาทำเป็นรู้ดีว่ะเฮ้ยเขาทำเป็นรู้ดีว่ะ เขาทำแบบว่าคนนี้ไม่ขนามือพี่เลยใช่ไหมเขาบอกว่างั้น
วันนี้ก็งัดๆนะอะไรประมาณเนี้ย
เออคนนี้ก็งั้นนะครับ
เยอะเกินเยอะเกิน
คนนี้ไม่ขนามือพี่อะไรอย่างนั้นเหรอ โอ้โห72เข้าตู้72เข้าตู้
เล่นไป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 
เรียบร้อยกูเรียบร้อยเรียบร้อยกูเรียบร้อยกูเรียบร้อยกู72เข้าตู้ไปเรียบร้อยแล้วกู ช่วยผมที
เรื่องรับหากูเลยเวน
ช่วยผมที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 มีใบ
ได้กี่เครื่องแล้วได้กี่เครื่องแล้ว
ใครสวดอยู่ข้างล่างวะกูมาญาติมาหา
หรือเปล่าเพื่อนหรือเปล่า
เฮ้ยต้นมีของให้กูไหม
บุ๊กบุ๊ก บุ๊กยาไป
ยาก็เฮียแล้ว
อยู่เลยนะ
ยาก็เฮียแล้ว
เนี่ย มึงปั๊มตอนเดินได้มั้งยายอะ
กูเก็บของไม่ได้เดี๋ยว
เอื้อ
เป็นไงเป็นไงเล่นเยอะไงเรียบร้อยไปดี
กูเป็นคนชนะ
ตอนนี้50แล้ว50แล้ว
สวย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 ไปสวยไปสวยไปสวยไปเรื่อยสวยไปเรื่อยสวยไปเรื่อย
ตายเนี่ยเพื่อน มันน้ำเหนียว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอาหาย
หายหาย
มันเฝ้าอ่ะบุ๊กมันเฝ้าอ่ะ
ตามหากูหรือเปล่าวะ
พ่อกูอ่ะ
บุ๊กมันเฝ้า
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อกูเกิดได้ ตุ้มไปสวนเลยไปสวนเลยห้ามเฝ้าไปสวนเลย อยู่ไหนเออเก็บ ไม่ชูตรงนี้นะ ไม่ชูเมื่อกี้เลยอะ
อยู่ข้างล่างดิเผื่อมันจะลงมาไม่ได้
ไอ้
มาแล้ว
การคำนวณของเขาอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
เฮ
แน่นอน้
ยกูต้องเดียว
ไง ยาอยู่ใกล้ๆ
เล่นกูละ
เรียบร้อย
นะจ๊ะ
ไงเล่นกูละไง
เรียบร้อย เล่นติมแล้วเล่นติมแล้วเล่นติมแล้ว
เล่นกูละไงเล่นกูละไง
หาโต้สวนเลย
เครื่องนี้กูจะใกล้เสร็จแล้วเนี่ยมึงอย่าว่าจะลากหากูบ่อยนี่ นี่จะเสร็จแล้วเนี่ย
โอเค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  เดี๋ยวขอเปิดกล่องแป๊บนึงเปิดกล่องแป๊บนึง
60%แล้ว60%แล้ว
มาเดี๋ยวกูต้นเดี๋ยวกูวางสายสิญจน์ให้
70 แล้ว
อุ้ยอุ้ยฟันแรงจังเลยอะเราอะ
เนี่ย991แล้ว991แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือ 99ตัวเขากี่เท่าไหร่วะ
ให้กูได้ไง
99ไปหนึ่ง
กูล้าง
วายปั๊บ
99ไปหนึ่งเครื่อง
เขาไม่โดนผมอะครับ
เรียบร้อยหมื่นไปทีนึงหมื่นไปทีนึงหมื่นไปทีนึง ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ตัวข้างล่าง99ยัง
ยัง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
กูว่ามันจะล่อกูอะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เดี๋ยวกูไปต่อเองไปหาข้างบนเลย เอาจะวิ่งกลับมาอีก
มันล่อมันจะล่อกูมันจะล่อกูมันจะล่อกูอะ
มันจะฟันต่ออยู่
ดีๆมานี่มานี่ มีสายสีตัวนี้มีสายสีตัวนี้ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักไอ้เหี้ยฟันทีเดียวโดนสองคนพ่อของเธอ
นี่ทำไมกูโดนทำไมกูโดน
เขาเรียกว่าแทงทะลุหรือเปล่า
เรียกตามกูรัวๆเลย
โอเคโอเคตามต้นไป
เฮียไม่ให้กูปั๊มยาด้วยเวน
ร้อยดี
ต้นไม่ต้องปั๊มหรอก
กูน่าจะไปแล้วอ่ะเพื่อน
ไม่เป็นไร
ก็กูน่าจะไปแล้วอ่ะเพื่อน
992อ๋อเหลือเข้ามาต้นเหลือเข้ามาต้นเหลือเข้ามาต้น
ต้นเข้ามาอยู่ไหน
เฮ้ย
ขึ้นกูขึ้นกู
ข้างล่างอะไรข้างล่างข้างล่างเหรอ
เดี๋ยวไปปั่นให้ไปปั่นให้ต้นเล่นไปก่อนต้นเล่นก่อนพี่ชีพไปก่อนพี่ชีพไปก่อน
ชีวิตเดียวอย่าไปกลัว เอ้ยต้นมันจะลากวันลายเดียวเนี่ยไม่มีขอช่วย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เป็นไงไหวไหมต้นไหวไหมเฮ้ยติมไปช่วยต้นดิ ต้นจะไม่ไหวแล้ว
ของอ่ะ
อุตส่าห์จะแปลว่า380สักหน่อย
เฮ้ยติม
ไอ้เหี้ยน้ำมนต์มันทำอะไรวะ
ติมไปปักเลยปักเลยปัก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 
แล้วไปเลยแล้วไปเลย
ปักเลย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 คนนี้99แล้วจะ99แล้ว
มันได้ทำลายหมดแล้ว
มันอยู่ไหนวะ ผีอยู่ไหนวะผีอยู่มึงว่าติน
พี่อยู่แถวๆเนี้ยอยู่แถวๆเนี้ยอยู่แถวๆเนี้ย
ผีหายแล้วมึง มุกหลังมึงมุกเออ
ฟังอะไรไหมฟังอะไรไหม
ปักเลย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 ปักปัก
เอาเลยไปเลย ชุดเต็มไปสักขนาดนั้นนะโอ้มึงต้องเพี้ยมาสามมานะ มันจะไปคุมอีกเครื่องเดียวมันไปคุมเครื่องนึง
อย่าเพิ่ง มันฟาต้นฟาต้นว่ะ เดี๋ยวรอต้นกดแล้วค่อยปักเจ้ากู
มันจะไม่เฝ้าเครื่องหรอกมึงรอเครื่องคนหนึ่งเลย
เดี๋ยวรอต้นกดเกิดแล้วค่อยปักดีกว่า อุ้ยเหี้ย
มันไล่เรารัวเลย
ไปฟาร์มของเรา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  ขอให้ต้นเกิดแล้วค่อยปักเลยเอาจะเล่นเต็ม
ไม่ อุ้ยอุ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเพื่อนกูจะตายแล้วช่วยกูที
กูเสือกโดน
วางนี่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 วาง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 
ยังไปเลย
วาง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 
ไม่วางไม่ได้ อีเดียวกูอีเดียวกูเกมแน่อีเดียวกูเกมแน่
โดน มันเลื่อนรัวเลยว่ะมันเลื่อนรัว
สวก่อน
กูเอายาที่กูตายอ่ะเห็นปะ หรือว่าใครใช้ยาไปแล้ววะ
เก็บอยู่เก็บอยู่
อือหือมันฟันอย่างนี้เลยเหรอ้
เออโอ ย
อีกรอบเดียวกูจะแตกแล้วเนี่ย
ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ
ติม
สวยสวยสวยกูจะแตกแล้ว
เรียบร้อยมึงปักไปแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันอะไรวะ
ปักกูแตกอะ
พ่อกูอ่ะ
ไม่เป็นไร
มันไล่อยู่นี่
มันต้นเกิดไปแล้วหนึ่งรอบแล้วเหรอ
มัน
ยังยัง
มึงตายไปแล้วรอบนึงแล้วเหรอ
ยัง
ไม่ตายยังไม่ตาย
ยังก็กลัวอะไรวะ
รอกูเกิดรอกูเกิด เดี๋ยวกูชุบให้ก็ได้ไม่เป็นไร
เหี้ยอาจจะบั๊ก
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก ผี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 
แต่มันบั๊กนี้เนี่ย เข้า
อือหือ
มันหน้าขาวพอดี
เมียไป
แสไปหนึ่งเฮ้ยใคร
กูตายไปเลย
เอ้าใครตายวะ
ตายไปเลยกูบอกแล้วมันตายเลยมันบั๊กอีก
เอาต้อง
เฮียเกิน อยู่สตาร์ทแล้ว
ใช้ไม่ได้อีกแล้วนะบอกเลยใช้ไม่ได้อีกแล้วนะ
เอ้าทำไมกูเกิดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได
ไปเองไม่ได้แล้ว
้
บั๊กเหรอ
มันได้แค่อย่างเดียวคือว่าถ้ามึงตายรอบแรกใช่ไหมเลือดมึงจะเต็มหลอดแค่นั้นน่ะ
เอาต้นมึงนอนมารอบๆแล้วเหรอ
มันนอกคือ
ไม่น็อกแรกสิ
มันไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วไงคือมันเกิดเองไม่ได้แล้วใช่ไหม คือตายแล้วคือตายเลย
เอ้าทำไมเวลากูยังนับอยู่เลยอ่ะ
กูก็ถึงบอกไงเป็นเอากูโก้กูตายแล้ว
จริงๆกูได้ประคำสามได้ประคำสาม
ที่นี่ก็ถือรูปประคำ
จริงๆกูได้ประคำสาม
เออกูแตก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 ละโจ๊ะ
ยังดิยังดิเออช่วยเออ
ตายตายตายเอ
เออ
อ
เอ้ย
ไอ้เฮียแม่ง
ไอ้สัตว์
เอางงอ่ะเอ้ยเกมมันบั๊กหรือมันปรับแล้ววะ
คลิปนี้ดูไม่มีอะไรเลย
เออมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เหรอ งงไปเลย
กูเคยอยู่กูตายเลยมันได้แค่ตอนเกิดปุ๊บเลือดเต็มหลอดแค่นั้นแหละ
มันได้แค่ว่า นั่นอย่างเดียว แค่นั้นเออ
มันมี ก็ที่เหลือมันมีโอกาสที่จะตายเลยมันไม่มีโอกาสที่เกิดแล้วมันมีโอกาสที่จะตายมากกว่า
เออ
ที่นี่ก็ถือรูปประคำ
คำสาม จริงๆจริงกูได้ประคำสาม
เออกูแตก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 ละโจ๊ะ
ยังดิยังดิเออช่วยเออ
ตายตายตายเออ
เอ้ย
ไอ้เฮียแม่ง
สัตว์